ว่ากันเลยนะครับแล้วเราก็ไปดูประเด็นเรื่องหมอปลา เห็นว่าวางแผนกับสื่อสารมวลชนหลังจะมีคนร้องเรียนใช่ไหมน้องไบรท์
ใช่ค่ะว่ามี
ร้องเรียนยังไงเป็นผู้หญิงคนหนึ่ง
พระรูปหนึ่ง มีพฤติกรรมก็คือลามกอนาจารจะหลอกลวงให้ฝ่ายหญิงซึ่งฝ่ายหญิงทุกข์ใจ
อาจารย์เปิดก่อนเปิดพร้อมกันเลยค่ะมา
มาทำพิธีกับพระพระจะบอกให้ถอดเสื้อถอดกางเกง
อาจารย์เปิดพร้อมกันเลย
แล้วก็มีการทำอนาจาร
พระอาจารย์เปิดก่อนเลยค่ะเดี๋ยวหนูเปิดตาม
ก็เลยมีการวางแผนนะคะ
นี่ฮะ
เปิดพร้อมกันก็ได้
คือเริ่มเนี่ยฝ่ายหญิงเคยไปดูดวงกับพระรูปนี้ที่วัดแห่งหนึ่งในนนทบุรี
ถ้างั้นเดี๋ยว หนูไปหาที่วัดดีกว่าพระ
ค่ะ
และผิดสังเกตพระบอกให้ถ่ายรูปพวกตำหนิไฝขี้แมลงวันฝีแมลงอะไรในที่เกิดเหตุในที่ลับไม่ใช่ในที่เกิดเหตุให้
อาจารย์เดี๋ยวหนูไปเปิดที่นั่นเลย อ๋อค่ะพระอาจารย์
ในที่ลับให้ส่งให้ดู
ดู แล้วทักว่านี่ต้องส่งมาให้นะ
ถ้างั้นหนูไม่เปิดค่ะพระอาจารย์ถ้า
โดนของ
มีผีตาม
พระอาจารย์ไม่เปิด
มีคุณไสย
หนูก็กลัวเหมือนกัน
ตอนแรกเธอหลงเชื่อ ยอมให้พระทำพิธีอาบน้ำมนต์ให้
พระอาจารย์เปิดก่อนเปิดพร้อมกันเลยอามาพระอาจารย์เปิดพร้อมกันเลย
แต่อาบน้ำมนต์เสร็จสรรพมันไม่จบ พระเริ่มคุกคามหนักขึ้น คราวนี้ขอให้ถ่ายรูปหน้าอก ถ่ายรูปอวัยวะเพศ
พระอาจารย์เปิดก่อนเลยค่ะเดี๋ยวหนูเปิดตามเปิดพร้อมกันก็ได้
แล้วก็ให้วิดีโอคอล เริ่มเอะใจแปลกๆก็เลยบล็อกไลน์บล็อกโทรศัพท์
ปรากฏว่าพระก็พยายามติดต่ออีกแล้วก็พูดว่ากูชอบมึงมึงบล็อกกูทำไมเดี๋ยวกูจะเสกหนังควายเข้าท้องให้ตายเลยใน3 วัน
ถ้างั้นเดี๋ยว หนูไปหาที่วัดดีกว่าพระอาจารย์เดี๋ยวหนูไปเปิดที่นั่นเลย อ๋
7 วัน
อ้าว
อค่ะพระอาจารย์
พอเขาขาดการติดต่อจะเสกหนังควาย
ค่ะ
ฝ่ายหญิงเริ่มเครียดถูกกดดันคุกคามกลัวจะโดนคุณไสยหนังควายเข้าไปจริงๆ
ถ้างั้นหนูไม่เปิดอะค่ะพระอาจารย์ถ้าพระอาจารย์
ก็เลยไปหาหมอปลามือปราบสัมภเวสี
พระอาจารย์เปิด
ก็คงประมาณว่าตอนนั้นคงรู้แล้วล่ะนี่ไม่ใช่พระหรอกมั้ง อาจจะเป็นสัมภเวสีหรือเปล่า
อืม
หมอปลากับคณะก็เลยวางแผน
ค่ะ
หญิงคนนี้ก็อ่ะวิดีโอคอลลองดูฮะ
แก้ผ้าเหรอคะแล้วทำยังไงต่ออีกคะพระอาจารย์
พระอาจารย์ตอบนะ
เป่าตรงไหนบ้างคะพระอาจารย์
เอาทั่วตัว
แล้วต้องอาบน้ำมนต์ไหมคะพระอาจารย์
ไม่ยังอยู่เป็นอยู่ไกลอ่ะไม่ได้ ล้างตัวเรียบร้อย
ล้างตัวเรียบร้อยแล้วค่ะพระอาจารย์ ให้หนูถอดเสื้อเหรอคะ ถอดหมดเลยเหรอคะ
หมดเลย
ให้หนูถอดเสื้อในด้วยเหรอคะ แล้วพระอาจารย์มีของดีอะไรอะคะ
อาจารย์เป่าให้
เป่าแล้วหนูจะมีเงินใช่ไหมคะพระอาจารย์
จะรวย
นั่นแหละฮะ ระหว่างบทที่วิดีโอคอลมีพูดถึงอะไรแข็งไม่แข็งด้วยนะจะบอกให้
อืม
ขณะที่ฝ่ายหญิงก็ถามอะไรแข็งคะ
ค่ะ
แล้วยังไงต่อ
พระอาจารย์ไม่
ก็นัดกันค่ะทีนี้นัดกันทำพิธีไล่ผีที่กระท่อมแห่งหนึ่งที่ตำบลไร่ขิงอำเภอสามพรานนครปฐม
พระอาจารย์เปิดก่อนเปิดพร้อมกันเลยค่ะมา
โดยที่ทีมงานของหมอปลาเนี่ยไปติดตั้งกล้องวงจรปิดเอาไว้ก่อนแล้วนะคะ
พระอาจารย์เปิดพร้อมกันเลย
แล้วก็ปล่อยให้เรื่องราวมันดำเนินไป
อาจารย์เปิดก่อนเลยค่ะเดี๋ยวหนู
แล้วมีหญิงคนอื่นอยู่ในนั้นด้วยเหรอ
ใช่ ตอนที่ทีมงานบุกพังประตูเข้าไปทำลายพิธีอาบน้ำมนต์ไล่ผีเนี่ยค่ะนี่ดูจังหวะนี้นะคะ
หลวงพี่หลวงพ่อ
น้องวีมาได้เลย
หลวงพี่หลวงพ่อ
หมดj ทำอะไรทำอะไรทำอะไร
ทำอะไรครับเนี่ย
ทำอะไรทำอะไร
ฮะ
เอาป้าเอาน้องไปในบ้านก่อน
ทำเลยทำไมรถน้ำมนต์ในเนี้ยครับ
ไม่ทำอะไร
แล้วทำไมมาอยู่ในห้องกับผู้หญิง2 ต่อ 2ครับเนี่ยทำอะไรครับเนี่ย
ไม่ทำอะไร
แล้วให้เขาถอดเสื้อผ้าทำไมครับ
เอาน้ำมนต์ล่า
ฮะ
เอาน้ำมนต์ล่า
น้ำมนต์ล่าอะไรครับ
ล่าตัว
วี
ใส่เสื้อผ้าน้องใส่เสื้อผ้าน้องอย่า
แค่นี้ให้รู้ว่าแค่นี้
พี่ได้มาทำอะไรที่นี่วันนี้
เขานัดผมมา
แล้วหลวงพี่ได้ทำอะไรน้องไหม
ยังไม่ทำเลย
ได้แก้ผ้าน้องไหม
เขาดึงออก
เขาดึงเองเหรอ
เขาให้ผมดึง
พระดึงหรือว่าเขาดึงออก
เขาให้ผมดึง
เนี่ยคือภาพเนี่ยคุณดึงเขาเนี่ย
ผมดึง
นี่คืออะไร
โอ้ย
นี่พระเลย
โอ้ยถูหลังด้วยเหรอพระอาจารย์
เมื่อกี้กำลังจะอุ้มเข้าเลยใส่หนูก็เลยถีบประตูออกมาไง
โธ่
ถีบประตูออกมาโทรอะไร
ไม่จริงไม่จริงเลยผมไม่ทำคุณวางแผนนี่วางแผน
ไม่ได้การวางแผนไม่ได้การวางแผนพฤติกรรมคุณมีคนแจ้งมาหลายคนแล้ว
แต่เมื่อกี้ที่หนูเข้ามาที่หนูถีบประตูเข้ามาเขากำลังจะใส่ไอ้นั่นน้อง
คนตายเนี่ย
ถีบเลย
เฮ้ย
ว่าใครมึงว่าใคร สักทีมั้ง
แล้วยังไง
คือตอนแรกเนี่ยปฏิเสธแต่ว่าภาพวงจรปิดเนี่ยมันชัดเลยว่าทำอะไรกันบ้างเนี่ยนะคะ
ก็ค่อยๆหลุดออกมา ตอนแรกบอกเขาถอดเองอ่ะเนี่ยวงจรปิดอ๋อเขาให้ดึงให้ เสร็จจับปุ๊บก็ไล่เรียงกันไป
คือพระเนี่ยไม่พอใจบอกนี่เป็นการวางแผนของหมอปลาแล้วพระบอกจะต่อยหมอปลาด้วยนะคะจะต่อยให้หลับเลยถ้าไม่หลับให้ล้านหนึ่ง บอกถ้าหมอปลาไม่ถูกต่อยจนหลับเนี่ยเดี๋ยวให้ล้านหนึ่งเลย ตำรวจก็เลยต้องเข้ามาระงับเหตุแล้วก็ประสานทางสำนักพุทธมาตรวจสอบนะคะ นี่มีช่วงจังหวะที่ให้สัมภาษณ์นะคะระหว่างน้องหญิงผู้เสียหายกับพระค่ะ
เอามาเป็นพยานพี่
มึงยาดี
เขาบอกว่าเขาไม่ได้ทำอะไรค่ะแต่ว่าเขาก็แก้ผ้าหนูหมดเลยค่ะแล้วก็จับนมถอดเสื้อในสอนเกงใน
นมจับอ่ะ
จับค่ะ
ถ้านมไม่จับให้มึงตายโหงตาย
ไม่เป็นไรมีหลักฐาน
มีหลักฐานค่ะ
เขาบอกว่าเราโดนของสามีมี
ใช่ค่ะแล้วก็บอกว่าผัวหนูมีเมียน้อยค่ะ ให้หนูมาทำแล้วก็ให้หนูตัดกรรมแล้วถ้าเกิดว่าหนูไม่รับสายอ่ะเขาอ่ะจะเสกหนังควายเข้าท้องหนูแล้วเขาจะให้หนูอ่ะหมดบุญเขาพูดอย่างเงี้ยกูจะทำให้มึงอ่ะหมดบุญ
อ้าว
พูดเล่นอีกแล้วเหรอ
จะเสกหนังควายเข้าท้อง
พูดเล่นอีกแล้วเหรอ
ได้เหรอ
แล้วหนูก็กลัวค่ะ
พ่อเป็นคน
พระเป็นตลกเนี่ยเป็นตลกเนี่ยพูดเล่นเก่ง
นั่นแหละฮะ นี่ตอนหนึ่งไปบอกผู้หญิงคนหนึ่งที่บอกว่าเอาอะไรกำลังใส่อยู่เนี่ยตอแหล
ใช่
ตะกี้ได้ยินใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อุ้ยทีมเขาดูดออกแต่คำว่าตอแหลความจริงไม่ได้เสียหายอะไรใช่ไหม นี่ สุดท้ายมันยังไงกันเนี่ย
ก็เดี๋ยวสำนักงานพระพุทธศาสนาจะต้องดำเนินการต่อค่ะ คือพฤติกรรมเนี่ยมันชัดมากนะคะ
แล้วทำไมเหยื่อถึงไม่ไปร้องสำนักงานพระพุทธ ทำไมถึงมาหาหมอปลา
ค่ะ
ฮะ หมอปลาเขาปราบสัมภเวสีนะ อันนี้เนี่ยดูภาพลักษณ์ภายนอกแล้วไม่ใช่นะ หรือยังไง